กราบสบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้พบกับลินดาสาวลาว มื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนไปงานขอ งานของานมัดแขนน้องแอนนา มาเบิ่งกันนะทุกคนว่าสามีน้องแอนนาเนาะคือไผ <laughs> โอ้ย เว้าหยอกเว้าหยอก ตกใจเด้ฮะเนาะ ตกใจหมดเลยเด้เนาะ FC น้องแอนนามีสะดุ้งเนาะ บ่แม่น มื้อนี้เนาะเฮาจะไปงานขอ งานมัดแขนเนาะ น้องกิ๊กทุกคน ก็คือเป็นหมู่ของลินดานี่แหละเนาะ เป็นทีมงานเดียวกันกับน้องแอนนา น้องติเนาะ แล้วก็น้องกิ๊ก น้องกิ๊กนี่กะบ่ค่อยได้ออกกล้องกับลินดาปานใด เพราะว่าเพิ่นกะมาเฮียนอยู่เวียง แล้วกะเฮ็ดเวียกนะทุกคน มื้อนี้เนาะ ลินดาก็จะพาน้องแอนนา หลายคนถามว่าน้องแอนนาไปไหนลินดา น้องแอนนาหายไปนานเลย แอนนาไปเฮ็ดเวียกนะทุกคน เฮ็ดเวียกหาเงินคือว่าแหละเนาะ ทุกคนก็ต้องแบบมีหน้าที่ของตัวเอง มื้อนี้ลินดาก็ได้มาเจอกับน้องแอนนา ก็เลยจะพากันไปงานขอเนาะ ไปงานแต่งงานขอเขา <laughs> ไปแต่งงานขอเขานะทุกคน เป็นงานขอกิ๊กเนาะ ซึ่งว่าอยู่ดงจอง ตอนนี้ลินดากะแต่งตัวแล้วแล้วเนาะทุกคน ก็จะถ้าน้องแอนนา บอกว่าให้ 10 นาทีเนาะ ตอนนี้ลินดาก็เร่งน้องแอนนาอยู่ เพราะว่ามันสิเป็นโมงมัดแขนแล้ว หากะอาบน้ำเมื่อกี้นี้ เฮากะสิพากันออกไปงานมัดแขนน้องกิ๊กเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวเฮากะจะออกไปกันเลย ตอนนี้ลินดาได้มาฮอดงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หมู่บอกว่างานน้อยๆ มัดแขนกินข้าว มาฮอดบ่กล้าเข้า <laughs> งานใหญ่อลังการแฮงนะทุกคน อันนี้หมู่ฮักหมู่แพง หมู่ตั้งแต่อยู่นำกันมาตั้งแต่น้อยเนาะ ตอนนี้เฮากะได้มาฮอดแล้ว เดี๋ยวสิพาสาวแอนนาไปตักของกินเนาะ โอนแล้วว่าแอนนา ไปตักของกิน ไป ตอนนี้เฮาก็สิไปตักของกินเนาะทุกคน ฮอดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไป นี่ นี่ นี่เนาะ อันนี้คือน้องแอนนาทุกคน เพิ่นว่าดีแต่ว่าแต่งโตงามมามื้อนี้ บ่ซั้นละบ่กล้าเข้า นี่ แอนนา จานอยู่พี้ นี่ สาวแอนนาเนาะทุกคน เพื่อสิได้มาบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ แต่งโตไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาตามหลัง เอาอันข้าวก่อนดีกว่า เอาของกินก่อน นี่ เมนูหยังอันนี้ นี่ทุกคน อ๋อ คั่วผัก นี่คือคั่วผักเนาะ ฮะ ตักเลย อยากได้ทอเลยตักเลย อ้าว ที่ปะไว้ก่อน ลาบเอาลาบ มาเบิกก่อน เดี๋ยวซีเฮอสาวแอนนาตอมเลยทุกคนว่าหายไปโดนๆนี้หายไปกันเลยมา นี่ อ้าว ตักสะก่อน บ่อันเลยที่พออันเอาไปน้ำเดียว แนว
เซ
บ่
โน
อันนี้
แห่งนี้นั้นเป็นทางผ่านขอบใจที่
อันเลยอันนี้ค่ะ แม่นหยัง
มุ่งมั่น บอกมา
บ่เอาอีกแนวนึง
เซโน ไอผ่านยังได้
ฮะ
ซึ่งไกลเป็นน้องอะไร หัวใจ
ถ้าว่ามีแนวแห้งนะเอาแนวแห้งใส่น้ำเดียวไปเลย เพราะจึงบ่ได้เห็นหลายจาน นี่
เซโน ดินแดนลาวลงทาง
ว้าวเนาะ
เลยกลายเป็นตำนานเขาให้ปิ้งไก่เส้นทาง ให้มาหลายครั้งต้นว่าสาวเสนอจิตใจ ทุกวันคอยพอย้อน
นี่แอนนา
คอยอายมายา
เอาใส่จานเดียวเลย เอาใส่จานเดียวเลย
เอารอวัน
นี่
อายมาหาน้องทางใหม่ทุกวันน้องขายปิ้งไก่คอยอายอยู่ที่เซ โน คิดฮอดอายละ
นี่เนาะทุกคนอันนี้คือบรรยากาศเนาะ
ตั้งแต่มัน
งานดอง
นิสัยของสาว
บ่แม่นงานดองเนาะ งานมัดแขน สู่ขอ
บางวัน
พอแล้วเนาะ
น้องนั้นความ
ไป
ใจลอยคิดเรื่องนาง
เอามานี่ก่อนจาน เดี๋
ถ้าหาก
ยวไปเอาจานมือมาเฮอก่อน
อย่าให้ทายดงสิให้ดาว
นี่เนาะทุกคน
ได้เข้า
ลินดากา มาเป็นตากล้องมือนี้ บ่ เอา เอาแต่ยามสลัดหลายๆ เอาแต่ ทางนี้ มากินอย่างเดียวเด้อ <laughs> สลัดหลายๆ นี่
เฝ้ารอวันไอมาหาน้องทางใหม่ทุกวันน้องขายปิ้งไก่ คอยอายอยู่ที่
นี่เมนูก็จะมีทอดขาไก่เนาะทุกคน
คืนหอด
โอ้ เป็นตาแซ่บ มื้อนี้กะแอนนาเป็นคนเสิร์ฟ
ของสาว
เพิ่นว่าเต้นเต็มที่มื้อนี้ เพราะว่างานหมู่ อัดไว้เฮ้ย อัดไว้
บางวัน
อัดไว้
ความพักดี ใจลอยคิด
ເອົາ ຄືຫຼາຍແທ້. <laughs> ເນັ້ນກິນເນາະເພິ່ນວ່າ. ງານນີ້ງານສ່ຽວເນາະ ເພື່ອຊິຖ້າໄດ້ກິນຕອນນີ້ກໍມາ 24 ປີ 23 24 ປີເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍຕ້ອງກິນໃຫ້ຄົບເນາະ ເພາະວ່າການຖ້າກິນຕອນມັນບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍແມ່ນບໍ່? ໄປ ອັນນີ້ຈັບໄປຊ່ວຍໄດ້ບໍ່? ນີ້ລິນດາກະໃສ່ເນາະ ໃສ່ຜູ້ນັ້ນ ແລະໃສ່ຜູ້ນີ້. ເຈົ້າບ່າວ ແລ້ວກໍເຈົ້າສາວ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືພໍ່ສ່ຽວ. ຢ່າງດຽວ. ຍິ້ມ ຍິ້ມ. ເຈົ້າບ່າວກໍຢູ່ບ້ານ ຢູ່ດົງຈອງເນາະ, ເຈົ້າສາວກໍຢູ່ປາກກະດິງເນາະທຸກຄົນ, ບ້ານໂພນຈະເລີນ ໂພນງາມ ໂພນສີ. ວ່າຊື່ພໍ່ສ່ຽວຊື່ວ່າເລີ?
ບໍ່ຮູ້ເລີຍ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າຊື່ພໍ່ສ່ຽວຊື່ວ່າເລີ? ປາ ທຸກຄົນ
ເທື່ອນີ້ເທື່ອແລກແຫຼະ.
ຫຼໍ່ບໍ່ ຫຼໍ່ບໍ່?
ກະຫຼໍ່ຢູ່.
ຕາເຖິງເນາະ ໝູ່ເຮົານີ້ຕາເຖິງ ຕາເຖິງທຸກຄົນ.
ແບບໝູ່ກະພໍມາເປີດໂຕແຟນກະແບບ ແຕ່ງເລີຍນະ.
ສາວລາວຈະເປັນປະເພດທີ່ແບບວ່າເປີດໂຕແລ້ວແຕ່ງເລີຍ.
ແມ່ນ ເປີດໂຕແລ້ວກະໝັ້ນເລີຍ ແຕ່ງເລີຍ.
ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ບໍ່ຕ້ອງລໍຖ້າເນາະ ໃຈຮ້ອນ ບໍ່ຮອດ 3 ເດືອນນີ້ແຕ່ງເລີຍ. ນີ້ໃຫ້ເບິ່ງອີກຄັ້ງນີ້ ຜູ້ໂຊກດີ ຜູ້ໂຊກດີໄດ້ສາວກິກເນາະທຸກຄົນ ເປັນສີພັນລະຍາ. ງານກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ງານນ້ອຍໆ ວ່າຊັ້ນ.
ງານນ້ອຍໆ
ງານນ້ອຍໆ
ນ້ອຍແຮງ.
ເຂົ້າມານຶກວ່າ
ຄິດວ່າບໍ່ແມ່ນ
บ่คิดว่าเป็นงานขอและงานแต่งเลย
คิดว่าเป็นงานแต่งนะทุกคน บ่คิดเลยว่าจะเป็นงานขอ ไฟก็จะประมาณนี้เนาะมื้อนี้ ດຽວລິນດາຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເຂົາເຕັ້ນລຳວົງກັນເນາະ. ເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ລິນດາກັບແອນນາກໍໄດ້ຂຶ້ນລົດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພາະວ່າເມົາແລ້ວ.
ເອີ ເມົາລະ.
ແມ່ນບໍ່?
ມາກເລີຍ.
ເອີ ອ້າວ ເຂົາຢາກຖາມ ເພາະວ່າໄລຟ໌ສົດທຸກມື້ນະ ມີແຕ່ຄົນຖາມວ່າ ສາວແອນນາໄປໄຫນ?
ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ເຮັດວຽກ ຕັ້ງໃຈເຮັດວຽກ.
ເອີ ແອນນາຕັ້ງໃຈເຮັດວຽກນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າແອນນາຈະຫາເງິນນະທຸກຄົນ ມາສ້າງຫາເນາະ ໜ້າບ້ານ ແມ່ນບໍ່ແອນນາ?
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຈະໄດ້ຢູ່ບ້ານ ແລ້ວກະເຮັດອະໄລເກາະ
กะจะเฮ็ดร้าน อยากเฮ็ดร้านเครื่องสำอางอยู่บ้าน
แอนนายังเห็นหางเครื่องสำอางเลยทุกคน ก็เลยไปหาเงิน ก็บ่ได้ค่อยออกคลิปเนาะ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งเนาะ ก็คิดฮอด คิดฮอดคิดถึง เพราะว่าเขาคิดฮอดแท้แหละแอนนา เขาถามหา
ขอบใจทุกคนที่คิดฮอดเด้อ
มีแต่คนถามหา ถามหาว่าแอนนาไปไหน แอนนาไปไหน มื้อนี้ลินดาก็เอาแอนนามาออกคลิปแล้วเนาะทุกคน แอนนาก็ไปเฮ็ดเวียกนะทุกคน หาเงินหาคำ
ตั้งใจหาเงิน
แล้ว
บ่ได้อัน หยัง บ่ได้ຫຼິ້นอิหยังเลย
บ่ได้ຫຼິ້นอีหยังเนาะ ทุกมื้อนี้เพิ่นประหยัด
บ่ได้ຫຼິ້นเฟซเลย
ทุกมื้อนี้เพิ่นประหยัดแฮง แล้วก็เฟซบุ๊กก็บ่ค่อยຫຼິ້นเลย เพราะว่ามื้อหนึ่งออนบ่ฮอด 20 นาที และคันว่ามีพี่น้องถามว่าคนลาวคือว่าเอาผัวไวแท้ ตอบว่า
ก็บ่ฮู้คือกัน แอนนาก็ยังบ่ได้เอาผัว
เขาว่าเขาเจอเนื้อคู่นะทุกคน แล้วถามว่าเนาะ สาวลาวนี่คือว่ามีแฟนแล้วเอาเลยเนาะ อันนี้คือความจริงนะทุกคน เพราะว่าผู้สาวลาวนี่ ถ้าว่าเจอเนื้อคู่กะมั่นใจเนาะ บ่ต้องท่าฮอดจักปีเนาะ เพียงแต่เนาะ มื้อคู่มื้อนี้เนาะ 10 เดือน 10 เดือนคือแต่งเนาะทุกคน ก็คือพร้อมกันจับมือแล้วก็เข้าพาขวัญ
แม่น ขนาดลินดาก็ยัง 4 เดือน
แล้วผู้เลอเนาะ ผู้เลออยากได้ผู้สาวลาวมาเป็นศรีภรรยา ก็เพียงแต่จีบเนาะ ถูกใจ ถูกใจก็บ่ฮอด 10 เดือน 3 เดือน บางคนก็ 3 มื้อ
ใช่ สาวลาว สาวงามหลาย
สาวลาวงาม สาวลาวงามหลายนะทุกคน ผู้เลอที่เบิ่งเนาะ ผู้เลอที่เบิ่งเนาะ คิดฮอด แล้วก็ติดตามน้องแอนนานะทุกคน ถ้าว่าอยากเป็นกำลังใจให้น้องแอนนาก็สามารถให้ของขวัญในคลิปนี้ได้เลย